สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอิฉันนางสาวพัชนิดาสุขเผือก
และดิฉันนางสาวนาริตาละออจิต กลุ่ม ห้าเจ็ดสอง จะมานำเสนอ นิราศเมืองแกลงค่ะ
เป็นสองแถวแนวถนนคนสะพาน บ้างยืนบ้างนั่งร้านประสานเสียง ดูรูปร่างนางบรรดาแม่ค้าเคลียง เห็นเกลี้ยงเกียงก้องแกงเป็นอย่างกลาง ขายหอยแครงแมงภู่กับปูม้า หมึกแมงดาหอยดองรองกระถาง พวกเจ๊กจีนสินค้าเอามาวาง มะเขือคางแพ้เผือกผักกาดดอง ที่ขายผ้าหน้าทั้งก็เปิดทง ล้วนเบี้ยโป่งหญิงชายมาจ่ายของ สักยี่สิบหยิบออกเป็นกอกกอง พี่เที่ยวท่องทัศนาจนสายัน ดูก็งามตามประสาพนาเวท ไม่นวลเนตรเหมือนหนึ่งในอาสวรรค์ แต่แรมค้างปลายปลาสร้อยได้สามวัน ก็ชวนกันเลยลาคุณจ่าเมือง พอฟ้าขาวดาวเดือนลงเลื่อนรถ อารามรถสุริยาเวหาเหลือง จากเคหาชนลนาพี่น้องเนือน คลื่นประเทืองปั๊มทุกมาตามทาง พอพ้นบ้านลานเลล้วนทุ่งเหลือง หนทางเกลียนตรัสเขาภูเขาขวา หยุดกวดทรายพรายงามเหมือนเงินตรา หยดน้ำค้างขังหลุมที่ชุมควาย ดูสีขาวราวกับน้ำตาลตะนก ที่วางโคดขอบผาศิลาชลาย ริมทางเถื่อนเรือนเหย้า มีรายร้าย เห็นฝูงควายปล่อยเกลี้ยงอยู่กลางแปลง ถึงหนองมนมีตำบลชื่อบ้านไร่ เขาถาดไม้ทุกประเทศทุกเขตแคว้น ต้องเดินเฉียงเลียนลัดตัดทะแยง ตามนายแสงนำทางไปกลางไพร กำดัดแดดแผนร้อนทุกชุมชน ไม่มีต้นพฤกษาจะอาศัย ล้วนละแวกแฝคาป่ารำไร จนสุดไร่เลียงริมทะเลมา ตะวันคล้ายหน่อยหนึ่งถึงพระบาท ดูระยะบ้านนั้นก็เน้นหนา พอพบเรือนเพื่อนชายชื่อนายมา เขาโอสาต้อนรับให้รับนอน พอรุ่งแสง สุริยาลีลาลาดลงเลียนหาดหวนคะหนึ่งถึงสมอน เห็นกรวดทรายชายทะเลชโลธร ละเอียดอ่อนดังละอองสำลีดี ดูกรากหอย รอบเกลื่อน กระเด็นสาด ก็เกียนราดกลางทรายประรายสี เป็นหลายอย่างลาบลูกก็เรียวดี โอ้เช่นนี้แม่มาด้วยจะดีใจ จะเชยชมก้มเก็บ ไปกลางหาด เห็นปราดก็จะถามตามสงสัย พี่ไม่รู้ก็จะชวนสำรวนไป ถึงเหนื่อยใจจะค่อยเบาบรรเทาคลาย โอ้ยามนี้พี่เห็นแต่พักเขื่อน ไม่ชื่นเหมือนสุดสวาที่มาดไม้ กั้นน้ำตามาจนสุดที่หาดทราย เห็นเรียงรายโรงเรียนเคียงเคียงกัน
อันชื่อนี้ศรีมหา ราชาชาติ ขึ้นจากหาดเข้าป่าพนาสัน คอยเลียบเดินเนินโค้ง สิงคนขัน เสียงจักจั่นแซ่เซ็งวังเวงใจ สองข้างทางนางไม้ไพรสงัด ไม่แกว่งกวัดก้านกิ่งป่าวิ่งไหว เย็นละลื่นชื่นชุ่มชะอุ่มใบ หนาวฤทัยโทมมนัสละมัดกาย เสียงนกร้องก้องกูกันกลางป่า ฟังภาษาสัตว์ภัยก็ใจหาย จนออกดงลงเดินเนินสบาย ค่อยเคลื่อนคายลอเลียงมาเคียงกัน ถึงเขาขวางว่างเวิงชะวากวุ่ง เขาเรียกทุ่งสาคลาพนาสัน เป็นป่ารอบขอบเขินเนินอาลัน นกเขาคันคู่เรียก กันเพียกไพร บางทาบทาพาคู่ลงฟุบฝุ่น เห็นคนผุ่นโผพินบินทลาย บางกงคอคู่คู่กุบกูไป ฝูงเขาไฟ ฟุบแฟงที่แฝงฟาง โอปักสี มีคู่ที่ชูชื่น สำราญลื่นปกปิด ด้วยปีกหาง พี่เปลี่ยวใจ อายนก เพราะห่างนาง มาเดินกลางดงแดนแสนกันดาร แล้วรีบรุด ไปจนสุด ที่ทิวทุ่ง ถึงบางละมุงพบน้ำลำละหาร เป็นประเทศเขตละนิคมกรมการ มีเรือนบ้านแออัดทั้งวัดวา น้ำตาตกอกโอ อนาถเหนื่อย ให้มึนเมื่อยขัดข้อง ทั้งสองขา ลงหยุดหย่อนผ่อนนั่งที่ศาลา ต่างละอาอ่อนจิตละอิดแรง ลงอาบน้ำลำห้วยพอเหนื่อยหาย แต่เส้นสายลุ่มลึงให้ขึงแข็ง สลดใจ เห็นจะไม่ ถึงเมืองแกง แต่นายแสงวอนว่าให้ข้าใคร พี่ดูดวงสุริชายก็บ่ายคอย ชวนพุ่มน้อยจากศาลาที่อาศัย ออกพ้นยานบ้านบางละมุงไป ค่อยคลายใจจรเลียบชลามา ในกระแส แลล้วนแต่โป๊ะล้อม ลงอวนอ้อมโอบสกัด เอามัดชา โอ้คิดเห็นเอ็นดู หมู่แมงดา ตัวเมียพาผัวลอยเที่ยวเลมไข่ เขาจับตัวผัวทิ้งไว้กลางน้ำ ลอกซ้ำสาดซัด ให้ตัดไซ พอเมียตายฝ่ายผัวก็บรรลัย โอ้เหมือนใจ ที่พี่รัก ภักขินี แม่นน้องตายพี่จะวายชีวิตด้วย เป็นเพื่อนมวยมิ่งแม่ไปเมืองผี ลำดวนจิต คิดมาในวาลี จนถึงที่ศาลาบ้านนาเกลือ หยุดประทับดับดวงพระสุริแสง ยิ่งโรยแรงร้อนรนนั้นล้นเหลือ จะเคี้ยวเข้าตะคำเอาน้ำเจือ พอกลั้วเกลือกล้ำกลืนค่อยชื่นใจ
ทั้งลานเลือดเหนื่อยอ่อนนอนสนิท จนอาทิตย์แย้มเงียบเหลี่ยมใส ทอสะอื้นตื่นตายังอะไร รำจวนใจจรจากศาลามา เข้าเดินดงพงชัดสงัดเงียบ เย็นอย่าเหยียบน้ำค้างคลั่งพฤกษา ออกชวากะปากทุ่งพัทยา นายแสงพาเลี้ยวลงที่วงเวียน บุกละแวกแฝกแซมอาแรมรก กับกอกกสูงสูงเสมอสี ด้วยน้ำฝน ลดลงหนทางเกวียนขึ้นโคติตอกกรอบ หยอกระยำกลัวปิงเกาะ ล้อลัดขัดเขมร ลงลุยเลนพวดพาดผาดพระรำถึงแนวน้องย่อมก้าวเอาเท้าคว่ำ แต่ท่อมน้ำอยู่จนเที่ยงจึงพบทาง พอยกเท้าก้าวเดินบนเดินแห้ง ทั้งขาแข้งเช้าคอ ให้ขัดขวาง เจ็บระบมคมยา ข้างคลาน ค่อยย่อมย่างเหยียบฝุด ในชุมโคเห็นพฤกษาไม้มะค่ามะขามคอย ทั้งไทรย้อยยอดโดน โดนตะโคง เหมือนไม้ดัดจัดวาง ข้างพระโรง เป็นพุ่งโครงสาขาน่าเสียดาย เดินพิจิตรเหมือนคิดสมบัติบ้า จะใคร่หาต้นไม้เข้าไปถวาย นี่เหน็บเหนื่อยเลื้อยล้าบรรดาตาย แสนเสียดายดูเดินจนเกินไป ถึงท้องทานศาลเจ้าริมเขาควาน พอได้ทางลงมาหาชราไร เข้าถามเจ๊กลูกจ้าง ตามทางไป เป็นจีนใหม่อ้อแอไม่แน่นอน ร้องไล่ซื่อมือชี้ไปที่เขา ก็ดื้อเด้าเลียบเดินเนินขึงคอน ลายแลเป็นชะแง่ชะงัดงอน บ้านพุนพรแต่กลับเป็นคราบใคร ต้องเรียกเลียดเหยียบยอกเป็นปลายแปลก ถึงที่แค่เป็นเชิญเนินสไลด์ ค่อยตะกายปลายปีน เปะปะไป จะขาดใจเสียด้วยเหนื่อยทั้งเมื่อยกาย ถึงที่โคต้องกระโดดขึ้นบนแง่ โกรธเอาแม่จีนให้ทั้งใจหาย บอกว่าใกล้ใกล้มาบรรดาตาย ทั้งแคว้นนายแสนนำไม่จำทาง คำชมเชอเคอะคะมาป้าเขา แต่โดยเมากัญชาจนตาขวาง แก้ไขหูสู้นิ่งไปตามทาง ถึงพื้นล่างลาลาดล้วนหาดทราย อ่างโหยหิวหิวหน้า สองขาแขน ในคอแหกหอบล้นกระหุนกระหาย กลืนกระเดือดกลืนกลิ่นกินน้ำลาย เจียนจะตายเสียด้วยร้อนกำลัง น้ำก็นองอยู่ในท้องชโรสิน จนกรอบกินเข้มขม ไม่สมหวัง เหมือนไร้คู่อยู่ข้างกำแพงวัง จะเกี่ยวมันก็จะเคียนอาเจียนตาย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาระเอาใหม่
พวกเอาเมงถ้าเมงมึงมึง
เอาเอาเร็ว
เออไม่เกียดขึ้นเลยแม่งดิเกียดขึ้น
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ๆ